ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ในโรงรถธรรมดาธรรมดาของคุณพ่อของคุณสตีฟ จ็อบส์ที่นั่นนะคะก็มีคุณสตีฟ จ็อบส์กับเพื่อนอีกสองคนค่ะ ก็คือสตีฟ วอซเนียกและโรนัลด์ เวนช่วยกันประกอบคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้เป็นคอมพิวเตอร์ Apple One ขึ้นมาค่ะ หน้าตาก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ แบบใช่คอมพิวเตอร์หรือเปล่านะ มันเออมันก็ดูคลาสสิกนะ แต่ว่ามันดูแบบน้องไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งหน้าจอใช้ยังไง แต่เชื่อไหมว่าคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีหน้าจอเครื่องนี้เนี่ยสตีฟ จ็อบส์ตั้งราคาขายมันเอาไว้ที่ หกร้อยหกสิบหกจุดหกหก ดอลลาร์สหรัฐ และนี่ก็คือราคาขายที่เขาเอาไปขายในร้าน The Byte Shop วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะ คอมพิวเตอร์หน้าตาอย่างเงี้ย ที่ยังไม่เคยมีใครรู้จักเลยอ่ะ หกร้อยหกสิบหกจุดหกหก ดอลลาร์สหรัฐ แพงเธอ เขาขายแบบนี้ไปอ่ะ ห้าสิบ เครื่อง พอได้ทุนกลับมาแล้วก็ไปทำ Apple หนึ่ง อีกเวอร์ชันหนึ่งแบบนี้ โอเค มีจอมาให้ละ อีก สองร้อย เครื่อง ซึ่งตอนนั้นนะ บริษัท Apple ก็คือบริษัทเล็กๆ ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้รับการยอมรับอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ว่า โอเค เขาก็แบบเออ ขายหุ้นนะนะ ซึ่งหุ้นของ Apple นะ ก็เคยขายอยู่ที่ราคาแบบไม่ถึงเซนหรือว่าแบบเซนเดียวช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก